ไอ้รักที่เขาว่ามา หน้าตามันคล้ายกับเธอไหม เข้าใจฉันสั่นเวลาใกล้เธอ โว้ เรื่องมันมีอยู่ว่าฉันคิดแล้วใช่ที่เป็นเธอ คนที่เข้ามาทำให้ทุกๆวันไม่เหมือนเดิมคนที่นี้มีใจเธอจะรู้เมื่อไหร Thinking about thinking about you เป็นเธอได้ไหมได้โปรดช่วยเข้ามาเฉลยจอดรักให้หน่อย อยากให้เธอเป็นคนไข้ ก็ไม่เคยเข้าใจคนมีความรักก็เป็นไง Love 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 รักเราเป็นไง Love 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 ไม่เข้าใจใจ Love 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 คือเธอหรือเปล่า ช่วยบอกช่วยบอกช่วยบอกหน่อยได้ เธอส่งสายตา มองขึ้นมาดูเธอมีใจ ก็พอจะรู้เธอคิดเหมือนกันฉันดูออก Yeah yeah เรื่องมันมีอยู่ว่าฉันคิดแล้วใช่ที่เป็นเธอ คนที่เข้ามาทำให้ทุกๆวันไม่เหมือนเดิมคนที่นี้มีใจเธอจะรู้เมื่อไหร Thinking about thinking about you เป็นเธอได้ไหมได้โปรดช่วยเข้ามาเฉลยจอดรักให้หน่อย อยากให้เธอเป็นคนไข้ ก็ไม่เคยเข้าใจคนมีความรักก็เป็นไง Love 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 love
รักแบบไง
Love love love
ไม่ค่อยเข้าใจเข้าใจ
Love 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 คือเธอหรือเปล่า ช่วยบอกช่วยบอกช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับ เป็นเธอได้ไหมได้โปรดช่วยเข้ามาเฉลยจอดรักให้หน่อย อยากให้เธอเป็นคนไข้ ก็ไม่เคยเข้าใจคนมีความรักก็เป็นไง Love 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 love
รักแบบไง
Love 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 love
ไม่ค่อยเข้าใจใจ
Love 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 คือเธอหรือเปล่า ช่วยบอกช่วยบอกช่วยบอกหน่อย Love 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 love
รักแบบไง
Love love love
ไม่ค่อยเข้าใจใจ
Love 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 คือเธอหรือเปล่า ช่วยบอกช่วยบอกช่วยบอกหน่อยนะจ๊ะ เผื่อมีด้อมอื่นๆที่ยังไม่รู้จักเรา
เผื่อใครไม่รู้จัก อ่า ได้ สวัสดีครับผมเจมีไนน์ครับ ไม่สวัสดีจ้าเจมีไนน์จ้า
สวัสดีครับมัมหมีโฟร์ทนะครับ
ชอบเสียงมัมหมี่
มัมหมี ไหนไหนใครเป็นมัมหมีเจมีไนน์โฟร์ทขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ เฮ้ยนี่มีแท่งไฟด้วย สีชมพูโอ้โห
โอ้โหช่วยกันทำมาหากินขอบคุณมากครับ
งดงามมากๆครับ เมื่อกี้ก็เป็นเพลงของเจมีไน น์
Love love love
ใช่เป็นเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อย ในเรื่อง Our Skyy ใช่แล้วเราก็มาร้องบนเวทีเอามองหน้าเลยมองหน้าเลย
ฮัลโหล เมื่อกี้เป็นเพลงใหม่ของ
ไม่เดี๋ยว
เจมีไนน์
มันต้องเสียงนุ่มๆหน่อยเขาจะได้
อ่า
อ่าน่าฟัง
โอเค ได้เลย เมื่อกี้ก็เป็นเสียง มามีโฟร์ นี่ของผมแล้วนะครับ
อ่า
อ่ะ
คุณเสียงปกติดีกว่าผมกลัวคน
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้ก็เป็นเพลงของผมที่เพิ่งปล่อยไปใน Our Sky ครับก็ชื่อว่ารักหน้าตาเหมือนเธอไหมไปฟังกันได้ครับถ้าใครยังไม่ได้ฟังนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเรามีไป feat กับอีกคู่หนึ่งมา
ถูกต้อง
โอมณนนท์
ใช่
เป็นไง ชอบกันไหมครับ
หมายถึงชอบเพลง
ชอบโอมณนนท์
ผมเจ็บจี๊ดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวจี๊ดเหรอ โอ้เจอ
อ่า ครับ แน่นอนเราจะส่งไปเพลงต่อไปหรือว่าอยากคุยกันต่อดีกว่า
ไม่เอาขอคุยก่อนดิขอคุยก่อนอยากคุยก่อน
อยากคุยกันเหรอ
โอ้ยครั้งก่อนเนี่ยเรามีคอนเสิร์ตไปแล้วเราครั้งนี้เนี่ยเราได้มาร่วมงานกับพี่ๆ
ถูกต้อง
เป็นไงรู้สึกไง
เฮ้ยรู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมงานกับพี่พี่ทุกคนแต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนจับตามองซึ่งเขาโชว์ไปแล้วเมื่อกี้
ใคร
ผมเป็นมัมหมี่พี่บุ๊กไอยพี่บุ๊ก
มามีพี่บุ๊ค
เป็นมัมหมี่พี่บุ๊กมากเลย
ทำไมถึงเป็นแบบนี้
เวลาเขาเต้นผมอย่างเมื่อกี้มาทำไมโหแบบ เกือบขิดอะ
ไหนเต้นให้ดูหน่อย
ปล่อยให้พี่บุ๊ก โอ้ยผมมีดนตรีด้วย
แต่ผมเมากล้ามพี่ฟอนมากเลยนะ
ตาย โอ้โห
โอ้โหกล้ามพี่เขาเท่าท่อนขาผมเลยนะ
จริงแต่ว่าพี่ฟอสฟิกจริง
จริง
แต่เขาก็ดูเข้ากันดีเนาะ
นะเข้ากัน แล้วเราอ่ะ
แล้วเรา อ๋อนี่คือต้องจิ้นหน้าอย่างงี้ป่ะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยจะมาจิ้นอะไรแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มากันเพลงเดียวอย่างแน่นอนเพราะว่าคู่อื่นเขาก็มากันสองเพลงแหละเนาะเราจะมาเพลงเดียวก็ไม่ได้
ถูกต้อง
เพลงนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงจ๊ะ
มีความพิเศษยังไง เพลงนี้เป็นเพลงที่ พวกเราสองคน
อืม
คิดว่าอยากได้เพลงนี้มาก
อืม
แล้วเพลงนี้เนี่ยเวอร์ชันปกติเนี่ยอาจจะยังไม่แบบ ไม่สะใจ
ไม่ปัง
ไม่แบบไม่โดนใจพวกเราเราก็ปรับเวอร์ชันให้มันแบบ มีแรงกระแทกยิ่งขึ้นอะไร
อ๋ออยากรับแรงกระแทก
ใช่
อ่า
อยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัว รับแรงกระแทกของพวกเราสองคน ขอโทษครับขอโทษครับ แปลกไหมแปลกไหมครับ
ไม่แปลกหรอก
โอเคไม่แปลกเพราะพวกเราแปลกอยู่แล้ว
เออแน่นอนอยู่แล้วเพื่อนกัน
อย่าแล้วไงต่ออ่ะ
โอเคก็เพลงต่อไปนะครับเราจะได้โชว์อะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นกันอย่างแน่นอนนะครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน แต่เขาว่าดีแต่เธอต้องดูฉันก่อน ให้ได้จองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง
ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นะ แต่ถ้าเธอได้ลองคิดว่าใจออกมาได้รู้จักเธอสักนิด แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.
เขาให้เท่าไร
ให้เท่าไร
จะให้มากกว่านั้น
อยากจะถามว่าใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ Listen, I got something to say to you. I'm just the one who loves you more. Yeah, let's check it out.
จะอยู่กับเขาก็ดี แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า ที่อยากจะรู้จักกันขอสักวันได้เปล่า นานมาเหอะเธอจะเลือกเขาแน่นอน
ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นะ แต่ถ้าเธอได้ลองคิดไอ้ว่าจะเดินออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากก ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.
เขาให้เท่าไร
ให้เท่าไร
ฉันให้มากกว่านั้น
อยากจะถามให้ใครมากกว่าฉันวัดกันแล้วฉันคงไม่แพ้
อยากให้เรามาวัดกันดูสักวันเธอจะได้รู้คนที่เธอมองมาไม่ฉันไม่ยอมรักเธอมากกว่าเขาเพียงแค่เธอลอง
Baby, baby, I want your love. Baby, baby, I need your love. เขาไม่ได้รักไม่รักกับเธอ
เขาฮักเจ้าเท่าใดอ้ายฮักเจ้า บอกฮู้ว่าเท่าใดมาอ้ายเลยสิบอกเขาให้ส่ำใดอ้ายให้ได้ส่ำนั้นอยากสิถามมีไผให้มากกว่าอ้ายวัดกันเลยอ้ายคงบ่แพ้
ของเจ้าน้องนี้จะไม่ได้ไรจะไม่สักนิด Yeah.
วัดกันเลยอ้ายคงบ่แพ้
ของเจ้าน้องเจี๊ยบจะไม่ได้ไรจะไม่สักนิด Yeah.
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร